ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้ โอ้ จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี้ Ooh, baby ก็ชอบที่เป็นแบบเธอ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ E 200 ปี 2014 นะครับ ตัว Facelift นะครับผม ตัวนี้ตัว Exclusive นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,150,000 บาทครับผม ไมล์102,000 กิโลเมตรนะครับ เบนซินล้วนนะครับคันนี้เบนซินล้วนนะครับ รถศูนย์นะครับผม รถศูนย์นะครับ เบนซ์ไทยแลนด์นะครับผม สภาพสมบูรณ์มาก E 200นะครับ ท่านใดที่ไม่อยากได้ไฮบริดนะครับ ต้องคันนี้เลยครับผมเบนซินล้วนนะครับ ฝากด้วยเลยกัน E 200 Exclusive นะครับผม ปี 2014 โฉม facelift ไฟรวมนะครับ สวัสดีครับ
ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้